สวัสดีค่ะ ของดีติดครัววันนี้นะคะ เน็ตมีเครื่องทำขนมปังอเนกประสงค์ LAHOME มาแนะนำเพื่อนๆกันค่ะ มีเครื่องนี้เครื่องเดียวนะคะ สามารถทำได้ทั้งผสม นวดแล้วก็อบแป้งโดได้ในเครื่องเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็แถมยังมีเมนูนะคะ ฟังก์ชันให้เลือกถึง ยี่สิบห้า เมนูด้วยค่ะ ก่อนจะไปเริ่มทำขนมปังนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าเขาให้อะไรมากับเครื่องนี้บ้างค่ะก็คือจะมีถ้วยตวงนะคะ เป็นถ้วยตวงแป้งนะคะ แล้วก็ช้อนตวง จะมีช้อนโต๊ะอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ช้อนชาค่ะ แล้วก็เป็นปลั๊กอะแดปเตอร์นะคะ เพราะว่าตัวเครื่องนี้ผลิตจากจีน เพราะฉะนั้นสายปลั๊กมันก็จะเป็นลักษณะเป็นสามช่องแบบนี้ เราก็ต้องมาเสียบกับอะแดปเตอร์ที่เขาให้มานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตะขอเกี่ยวนะคะ เอาไว้เกี่ยวตัวถังขนมปังขึ้นมานะคะ มาดูภายในเครื่องกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวนี้นะคะ ที่เรียกว่าเป็นตัวถังขนมปังนะคะ แล้วก็มีใบพัด ซึ่งใส่ลงไปง่ายๆเลย มันก็จะลงล็อกของมัน นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่มากับตัวเครื่องเขาก็จะมี คิว อาร์ code นะคะ ให้เข้าไปสแกนแล้วก็ดาวน์โหลดคู่มือนะคะ ซึ่งมีทั้ง คิว อาร์ code สำหรับคู่มือภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยค่ะ แล้วก็แถมยังมีตัวสติกเกอร์นะคะ เป็นแผงที่จะเอามาแปะตรงหน้าปัดนะคะ ให้มันเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ เพราะว่าเดิมเนี่ยที่ตัวเครื่องเนี่ยปุ่มมันจะเป็นภาษาจีนไปหมดเลยนะคะ เขาก็ให้สติกเกอร์ภาษาอังกฤษมาเพื่อแปะทับ มันก็จะง่ายต่อการใช้งานยิ่งขึ้นค่ะ เครื่องนี้นะคะมีความจุถึง สี่จุดห้า ลิตร หรือว่าสามารถตีแป้งโดได้ถึง หนึ่งพัน กรัมค่ะ แล้วก็มีกำลังวัตต์ถึง หกร้อยห้าสิบ วัตต์ด้วยค่ะ วิธีการตั้งโปรแกรมนะคะของเครื่องนี้หลังจากที่เราพร้อมทำขนมปังแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมาเลือกฟังก์ชันว่าเราจะทำที่เมนูอะไรนะคะ ซึ่งมันมีทั้งหมด ยี่สิบห้า เมนูค่ะ แต่ละเมนูเนี่ยเขาก็จะเซตเวลามาแล้วว่าใช้เวลาทั้งหมดในการทำเนี่ยเท่าไหร่ หลังจากที่เราเลือกเมนูแล้วนะคะ เราก็จะมาดูที่ตัวตั้งค่าสีของขนมปัง หรือว่าเปลือกของขนมปังว่าเราอยากได้ขนมปังเปลือกสีอ่อน สีกลาง สีเข้มนะคะ อันที่สามนะคะ สิ่งที่เราต้องเลือกก็คือน้ำหนักของแป้งโดนะคะ ซึ่งอันนี้เราจะรู้ต่อเมื่อเราชั่งปริมาณของที่เราจะทำขนมปังนะคะ ในโถนี้เขาจะมีให้เลือกตั้งแต่ ห้าร้อย กรัม เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ หนึ่งพัน กรัมค่ะ และสำหรับการใช้งานครั้งแรกนะคะ ในคู่มือเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เราอบตัวถังก่อนนะคะซึ่งตัวถังขนมปังเนี้ยมันจะมีสารเคมีเคลือบมานะคะ ก็คือให้เราเปิดวอร์มเตาอบเพื่อให้ตัวผิวที่เขาเคลือบนะคะ มันหลุดลอกออกมาก่อน ให้เราใส่น้ำเข้าไปในถังนะคะ โดยที่มันยังมีใบพัดอยู่นะคะ แล้วก็เอาตัวถังเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปในเครื่อง ฟุบหมุนตามเข็มนะคะ ให้ลงล็อก แล้วเราก็กดไปที่ฟังก์ชัน Bake นะคะ หรือว่าเป็นเมนูที่ สิบเก้า ค่ะ เสร็จแล้วก็กด Start ได้เลยค่ะ เท่านี้เองนะคะ เจ้าตัวถังเนี่ยมันก็จะถูกให้ความร้อน แล้วก็หลังจากครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็ใช้ถุงมือนะคะ เพราะโถมันจะร้อนมาก หยิบเจ้าตัวโถนี้ออกนะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำสบู่ให้สะอาดค่ะ แล้วก็พักตัวเครื่องอบขนมปังอันนี้ไว้ให้จนมันหายร้อนเลยนะคะ เราถึงจะเริ่มใช้งานได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเน็ตเลือกสูตรขนมปังเนยนะคะ จากเว็บ krua dot co ของเรามาทำกันค่ะ ก็สิ่งที่เราต้องมีนะคะ ก็คือตาชั่ง แล้วเราก็วางไอ้เจ้าโถขนมปังอันนี้ลงไปนะคะ กดแทให้น้ำหนักเป็นศูนย์ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าน้ำหนักโดของเราเนี่ยหนักเท่าไหร่ เราจะได้ไปเลือกตรงที่เครื่องทำขนมปังได้ถูกต้องค่ะ ลำดับแรกนะคะ คือใส่น้ำลงไปก่อนเลยค่ะ สาเหตุที่เราต้องใส่ของเหลวอย่างเช่นน้ำหรือนมลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าคู่มือเนี่ยเขาบอกว่าเวลาใส่ของเหลวลงไปก่อนเนี่ยไอตัวใบพัดเนี่ยมันจะสามารถตีให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่เน็ตใช้ฟองเล็กนะคะ ฟองเดียว เน็ตก็คือจะเอามาตีนิดหน่อยให้ไข่แดงเนี่ยพอแตกเข้ากันนะคะ ในคู่มือเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่าอย่าใส่ไข่ลงไปก่อนน้ำนะคะ อันนี้เน็ตคิดเองนะคะว่ามันอาจจะทำให้สมมติเวลามันให้ความร้อนเนี่ยบางทีเศษไข่มันไปติดอยู่ที่โถแป้งแล้วมันจะทำให้ตัวตัวไข่เนี่ยมันสุกไปก่อนนะคะ ในกรณีที่มันตีไม่เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะก็คือจะใส่แป้งค่ะ เน็ตก็ใช้แป้งขนมปังธรรมดานะคะ ลงไปเขาจะให้ใส่แป้งนะคะ ให้คลุมทั่วหน้าตัวโถเลยนะคะ ถ้ามันไม่คลุมเนี่ยก็เอาส้อมเกลี่ยเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลที่มุมหนึ่งของโถนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ยีสต์นะคะ คือจริงๆคู่มือเขาอะบอกว่าให้ขุดหลุมแป้งนิดนึง แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปเพื่อที่จะได้ไม่สัมผัสโดยตรงกับเกลือน้ำตาลนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราใส่แยกมุมก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เน็ตลองทำตามคู่มือเขาก่อนนะคะ ปกติเนี่ยเวลาเราทำขนมปังด้วยด้วยการนวดมือนะคะ เขาจะให้ใส่เนยเป็นตัวสุดท้ายนะคะ แต่ด้วยความง่ายของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยก็คือเขาจะให้ใส่ไปพร้อมกันได้หมดเลย เนยนะคะสำคัญต้องเป็นเนยนุ่มนะคะ มันถึงจะผสมเข้ากันได้ง่ายค่ะ น้ำที่ใช้นะคะก็คือถ้าให้ดีเนี่ยจะเป็นน้ำเย็นก็ได้นะคะ มันจะเป็นเคล็ดลับการทำขนมปัง หรือว่าถ้าไม่มีก็คือใช้น้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ แต่ว่าอย่าเป็นน้ำร้อนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณภาพของการหมักขนมปังเนี่ยด้อยลงนะคะ อันนี้เรารู้น้ำหนักโดแล้วว่าประมาณ ห้าร้อย กรัม เน็ตก็จะเอามาใส่เจ้าตัวโถลงไปในเครื่องเลย ก็คือใส่ลงไปปุ๊บเขาให้บิดตามเข็มนาฬิกานะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเครื่อง ลำดับต่อไปนะคะ ก็เลือกไปที่สีของเปลือกขนมปัง ซึ่งเน็ตขอเลือกเป็นสีกลางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกไปที่เมนูที่สี่นะคะ หรือว่า Sweet Bread ค่ะ แล้วก็เลือกไปที่น้ำหนักของโดค่ะ หรือว่า weight ค่ะ ซึ่งของเน็ตหนักที่ ห้าร้อย กรัมนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กด start ได้เลยค่ะ โปรแกรม Sweet Bread นะคะ หรือว่าขนมปังหวานตั้งไว้ที่ สองชั่วโมง ยี่สิบแปด นาทีค่ะ ซึ่งในขณะที่มันผสมอยู่นะคะ เราสามารถเปิดดูตัวโดขนมปังของเราได้ค่ะ เหมือนที่เราใช้เครื่องตีเค้กธรรมดาทั่วไปค่ะ แต่ว่าไม่แนะนำให้เปิดในขณะที่มันกำลังหมักหรือว่ากำลังอบนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้อุณหภูมิข้างในมันไม่คงที่ค่ะ ตอนนี้นะคะขนมปังเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการหมัก ซึ่งมันจะ ferment เนี่ยประมาณ แปด นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะผสม dough อีกสักเล็กน้อย แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะ ferment หรือว่าหมักเนี่ยยาวยิ่งขึ้นก่อนที่จะอบค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ตอนช่วงผสมนะคะเน็ตเนี่ยจะใช้ไม้พายยางนะคะ ค่อยๆช่วยเกลี่ยไอ้พวกเศษแป้งหรือว่าเศษน้ำตาลเนี่ยที่มันติดข้างๆโถเนี่ยให้ลงไปรวมกันนะคะ กับตัว dough ก้อนหลักเพื่อที่ว่าใบพัดเนี่ยมันจะได้ผสมให้ส่วนผสมเข้ากันได้ง่ายขึ้นค่ะ ระหว่างที่เรารอขนมปังนะคะเน็ตมีข้อควรระวังง่ายๆนะคะ ที่จะมาบอกเพื่อนๆค่ะ ข้อแรกก็คืออย่าเอามือนะคะไปแตะเครื่องในขณะที่เครื่องกำลังทำความร้อน โดยเฉพาะเวลาที่มันอบขนมปังอยู่นะคะ เพราะว่าเครื่องมันจะร้อนมากๆ ข้อที่สองก็คืออย่าไปเอาผ้าคลุมตัวเครื่องนะคะ เพราะว่าเขาจะมีช่องระบายความร้อนเอาไว้ ถ้าเราเอาผ้าไปคลุมเนี่ยมันก็ทำให้เครื่องระบายความร้อนได้ไม่ดีค่ะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ อย่าใส่ปริมาณโดเนี่ยน้ำหนักเกิน หนึ่งพัน กรัมนะคะ มันจะทำให้ใบพัดทำงานหนัก แล้วก็เครื่องอาจจะเสียได้ง่ายค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือจะเป็น error นะคะ เล็กๆน้อยๆ ซึ่งหน้าจอเนี่ยจะแสดงผลอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าหน้าจอขึ้นมาว่า อี อาร์ อาร์ เนี่ยมันแปลว่าเซ็นเซอร์อุณหภูมิของตัวเครื่องเนี่ยทำงานผิดปกตินะคะ หรือว่าหน้าจอที่ขึ้นด้วยตัว H นะคะ สามตัวเนี่ยแปลว่าเครื่องร้อนเกินไปนะคะ ให้เราปิดแล้วก็พักเครื่องก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ เครื่องขนมปังก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เอาออกตอนนี้นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะคีปให้ตัวขนมปังเนี่ยอุ่นอยู่ตลอดเวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะตัดไฟไปเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขนมปังเราจะไม่ไหม้นะคะแสดงขนมปังเราเสร็จแล้วอาหาไม่เจอเอาใหม่ <laughs> ขนมปังก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณสองชั่วโมงนิดๆนะคะ แล้วเราก็จะเอาขนมปังออกจากพิมพ์ปุ๊บหมุนนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ตะขอที่เขาให้มาเนี่ยเกี่ยวขึ้นมา แล้วก็ยกออกมาอย่างนี้ได้เลย นี่ เดี๋ยวเราจะคว่ำขนมปังนะคะ ออกจากพิมพ์ ซึ่งมันจะออกค่อนข้างง่ายมาก เพราะว่าตัวขนมปังเรามีตัวเนยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวถังเนี่ยมันเคลือบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะหลุดออกมาง่ายมากเลยทะเดน เราก็จะพักให้ขนมปังเนี่ยหายร้อนบนตะแกรงนะคะ ก่อนที่จะหั่นเป็นชิ้นค่ะ มันก็จะมีความฟรีสไตล์เหมือนกันเนาะ เพราะว่าด้วยความที่มันไม่ได้แบบว่าผ่านการนวดไล่ฟองอากาศได้ดีเหมือนเวลาเรานวดมือนะคะ หน้าตามันก็จะแบบอ่ะตรงนู้นนูนตรงนี้บุ๋มอะไรเงี้ย ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่าสีสันของมันเนี่ยก็มีความน่ากินอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมปังด้านในกันเลย นุ่มมากเลยนะคะ เพราะว่าสูตรเราดีอยู่แล้วนะ นี่ ตะแดนเนื้อขนมปังดีมากเลย เพียงแต่ว่าข้อเสียก็คือตามธรรมดาคือมันจะมีไอ้รอยใบพัดของเครื่องทำขนมปังอยู่ด้านล่างนะคะ แต่เนื้อนุ่มมาก แต่ว่าตรงนี้มันก็จะมีฟองอากาศ มันก็เลยทำให้หน้าขนมปังไม่เรียบเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาชิมกัน อืม texture ขนมปังก็คือ เหมือน อุ้ยติดคอ texture ขนมปังดีมากเลยนะคะ คือเหมือนนวดมือเลย แล้วก็คือมันมันนุ่มมากนะคะ ไม่รู้จะยังไงต่ออ่ะ มันดีมันก็คือดีอ่ะ <laughs> สำหรับเนทนะคะ ก็ถือว่าการมีเครื่องทำขนมปังอเนกประสงค์นะคะ ถือว่าคุ้มเมื่อเทียบกับ texture หรือว่าแบบรสชาติขนมปังที่ออกมานะคะ จะเหมาะกับคนที่ยังไม่เคยทำขนมปังเลย ไม่มีแม้กระทั่งเครื่องตีแป้งหรือว่าเตาอบนะคะ ถ้ามีเครื่องนี้เครื่องเดียวเนี่ยก็สามารถทำขนมปังได้เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือเครื่องนี้มันราคาแค่ประมาณ สองพันเก้าสิบเก้า บาท คือสามารถหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะคะ ก็แนะนำ recommend สำหรับมือใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าคนที่แบบว่าทำเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีขนมปังที่เราอยากจะปั้นเป็นรูปทรงต่างๆ อย่างเช่นพวกแบบบาเกตหรือว่าขนมปังใส่ไส้อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของเครื่องตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นระบบที่ set auto มาแล้วว่าขนมปังน้ำหนักเท่านี้มันจะอบนานเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่สามารถตั้งอุณหภูมิในการอบได้ มันไม่เหมือนกับที่เรามีเตาอบทั่วไปที่บ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอันเนี้ยเน็ตเลือกเป็นสีปานกลางก็คือถือว่าสีสวยแล้วแหละ เพราะว่าส่วนผสมมันมันมีเนยใช่ไหมคะ มันก็จะช่วยให้ผิวขนมปังเนี่ยสีสวยขึ้น แต่ว่าถ้าเน็ตทำสูตรขนมปังที่มันไม่มีไขมันเลย หรือว่ามันใช้น้ำมันพืชอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ขนมปังเนี่ยสีอ่อน เน็ตมีตัวอย่างให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยขนาดว่าอันนี้เน็ตเลือกเป็นเปลือกแบบสีเข้มสุดแล้ว มันก็จะมีความแบบซีดๆแบบนี้ มันไม่เหมือนกับว่าถ้าเราอบในเตาอบ เราสามารถอบไฟแรงสุดเพื่อให้ครัสมันกรอบได้อะไรเงี้ย แต่เครื่องตัวนี้มันไม่สามารถทำได้ เพราะว่ามันเลือกอุณหภูมิเตาอบไม่ได้ค่ะ แล้วก็นอกจากการทำขนมปังแล้วเนี่ย เครื่องนี้มันสามารถทำแยมก็ได้ ทำโยเกิร์ตก็ได้ หรือว่าทำพวกผักดองอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ซึ่งเครื่องนี้มันสามารถควบคุมอุณหภูมิภายในโถหมักขนมปังได้นะคะ ก็คือถือว่าเป็นทางเลือกหรือว่าเป็นข้อดีอีกเครื่องนึงสำหรับเครื่องทำขนมปังอเนกประสงค์อันนี้ค่ะ ของดีติดครัวคราวหน้านะคะ จะเป็นเครื่องครัวอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ krua dot co ด้วยค่ะ บ๊ายบาย